คนบ้าคนบอโรคจิตที่ไหนฮะ
แต่งตัวทุเรศ ทุเรศสิ้นดี ไปทำชุดแบบนั้นมาได้ยังไงนะฮะ ลิเกเหรอ
ไม่ได้ส่องกระจกเลยเนาะ
คุณมาพังไล่แตงของผมกรุณาชดใช้มาด้วยครับคุณผู้หญิง
ขอโทษด้วยนะจ๊ะคือว่าฉันไปเล่นไล่แต่เนี่ยฉันไม่รู้หรอกว่าใครเป็นเจ้าของ
ผมนี่ไงครับก็รู้ไว้แล้วนี่ไง
ก็ตอนแรกไม่รู้ไงไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบ
คุณจะรับผิดชอบไหมครับ
ไม่รับ
เงินก็ไม่จ่าย ใช่ไหม
ไม่จ่าย
งั้นจ่ายอย่างเดียวพอ
จ่ายอะไร
จ่ายหัวใจมาแล้วดวงนึงก็พอแล้ว
หนี ขยิกขยงจ่ายหัวใจเหรอจ๊ะ
ใช่แล้ว
ฝันไปเถอะจ้ะ
มันเอาแตงมาตรงนี้สองลูก
ไหน
นี่
อะไร
อีหนู
ไล่แต่งอะไร
กูไม่รู้ตรงนี้สองลูกแล้วตรงนี้มันคืออะไรวะ
ขออันนี้ไม่ใช่อันนี้มะเขือเทศกู ไม่ใช่แตง
เล่จริงๆเลย
อ้าว กูนึกว่าแวะไล่แตงกูที่เดียว
ทำไม
นี่ไปแวะสวนลำไยด้วยใช่ไหม
รู้ได้ไง
ทำไมอ่ะ
มาเป็นพวงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดการก่อนคุณสโลนะ
จากใคร
มา
แต่งตัวน่าเกลียดมากเลยอ่ะ รับไม่ได้
โอบลูจ้าบูจาบูจู บูจี โปรดฟังแน็กกี้ สักหน่อย จะไม่ให้รักเรา เราเป็นลอย
เหรอ
ไม่ปล่อยให้คอยเพ้อฝัน
มาทำปากดี ยี่ยวน
เฮ้ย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  เฮ้ยไอ้เจ๊ไอ้เกลือ มึงทำงี้ได้ไงเนี่ย
จะมาตบอะไรมาตบกูอะ
มึงไม่ทำอะไรเลย
ทำไม
นี่มึงมาจกอะไรเนี่ย
ไอ้นอกเด็ก
มาตบทำไมอ่ะ
มาทำปากดียวน พระเอกมากวนคนโต
ไม่เข้าพวกเลยอ่ะ มันต้องสีเงินทั้งหมดนี่
เอามาใหม่
ชุดทีมอ่ะ
ไอ้เหี้ยชนอยู่คน
ขาวก็ได้แดงก็ได้ไปเอามา
ไปเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนมา
หางยาซุปเปอร์ฮีโร่ มาทำเป็นโชว์เหนือฉัน
ระหว่างจมูก กับมือ
ทำไม
ผู้ชมจะคือข้างใน
พวกฉันเยอะนะ
ระหว่างควายหญิงหรือควายชาย
คนที่ไหนวะเนี่ย
จะคือข้างในกันแล้วนั้น ขอเสียงของผมในการจูบนางเอกหน่อยครับผม ขอเสียงตบไหมขอเสีย ตบไหม
พ่อจ๋าแม่จ๋า มันจูบหนูไม่ได้ฝ่ายเดียวนะจ๊ะหนูต้องตบมันด้วยใครอยากให้หนูตบมันแรงๆตบเปี้ยๆขอเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ
จะถือข้างไหนกันแล้วนั้น
เดี๋ยวฉันจะจูบ
เดี๋ยวฉัน จะตบ
จะจูบ เสียให้หลบ ไม่ทัน โอ้โห กล้าตบแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย กูต้องเอาน้ำสาดซะมั่ง
ที่ผายไม่ใช่หมากัดกัน
เป็นไง
ไง
โอ้โห
คุณเสียศูนย์ไปเลย
โอ้โห เสียทรงเลย
โอ้สุดยอด
โอ้โห
ทางนี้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 
อืม นี่ กลับมาเดี๋ยวนี้นะรอด้วยอย่าหนีนะชื่นใจแจ่ม เดี๋ยว นี่ งอนอะไรนักหนาแล้ว โอ้โห เรื่องเยอะเนาะ
ทำไมน้องไม่ แต่งงานจะรอพี่อีกนานหรือไม่
ไม่รีบ
จะครองโสดความสาวหนาวสวงในไว้คอยใครเล่านา
ยังไปกลับน้องปรองใจ ผู้ชายเมื่อไว้พ่อ ว่า แม่ตั้งสอนให้จำดังว่าจาก็ถูกคนว่าประจาน
ความรักเรียกร้อง
กลัวบอกทอง มองขาด
พี่นี่รักน้องบลูอยู่มานาน
จริงไหมนั่นละน้อง
พี่มอบใจให้รักจริง
น้าแล้วก็แม่นะคะ
ไม่หลอกเหมือนลิงลวงล่อ
มั่นใจว่าพี่น่ะดีพอก็รีบไปขอ พี่จำรูน เชื่อ เชื่อ
ใคร
รักคุณจะยิ่งกว่าใคร จะรักกันดีไหมเนี่ย
รักคุณจะยิ่งกว่าใคร
ขอเสียงปรบมือ
พอ
น้องบลู
เกสรจ๋า
เสือ
มีเรื่องหนึ่งที่ เสืออยากจะทำอ่ะ
มีเรื่องอะไรที่อยากจะทำ
ก็ตอนนี้เสือมีความรักแล้วจริงๆเสือก็แอบชอบเกสรมาตั้งนานแล้วล่ะ แต่ติดอยู่แค่อย่างเดียวที่เราจะรักกันไม่ได้
อะไรอ่ะ
เสือรักแม่เสือมากเลยเสืออยากบวชให้แม่ก่อนนะจ๊ะเกสรจ๋า
เรื่องแค่นี้เองการรักแม่น่ะดีที่สุดแล้ว งานบวชของเธอฉันน่ะจะไปแน่นอน
ใช่นะ
เป็นคนดีให้ได้ก่อนนะ
ก็บวชเสร็จปุ๊บก็เบียดเข้าไปเลยแล้วกัน
นี่
ฮะ
เอาเรื่องบวชก่อนเถอะเรื่องของเราสองคนเอาไว้ที่หลังฉันรอได้
อะไรจ๊ะ รอนะว่ากำหนดงานวันไหนจะกลับไปขอ
ให้คำมั่นสัญญาว่าขอบวชก่อน
แล้วเราไปเจอกันใหม่นะเสือ
เรื่องความรักเอาไว้ทีหลัง